bitcoin นะครับ ตอนนี้ก็ ราคา 37,000 นิดๆนะ break high ตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับเบรกตรงนี้ แต่ตอนนี้เจอแนวต้านอยู่ มุมมองส่วนตัวนะครับ ยังไม่จบขาลงนะ bitcoin ไม่รู้นะครับ ต่อให้จบขาลงนะสำหรับ Elliott Wave มันก็จะต้องขึ้นไปเพื่อที่จะ ทำ wave 1ใช่ไหม ทำ wave 1เสร็จก็ต้องปรับ correction ลงมา wave 2ก็ยังรอได้อยู่นะครับ ถ้าเป็นกรณีนี้นะ แต่คิดว่ามันยังไม่จบ เพราะว่า มันลงยังไม่ครบสวิง ตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นได้แค่ A และตรงนี้นะ A B C X A B C นะครับ อาจจะเป็น B แล้วก็ลงอีกหนึ่งขา แถวแถวนิวโลต่ำกว่า 15,000 นิดนึงถึงจะ คิดว่าเป็นขาลง คิดว่าจบขาลงแล้วนะครับ ยังไม่เชื่อยังไม่เชื่อ แต่ถ้าอีกซีนหนึ่งนะครับ ถ้าผ่านตรงนี้ ไปได้นะครับถึงจะมองว่าจบขาลง ขึ้นไปเลยนะ 48,000 นะครับ ถึงจะเชื่อว่าจบขาลง แต่ถ้าอยู่ยังวิ่งอยู่แถวนี้นะครับ ยังอยู่แนว 38.2% ยังอยู่แนวนี้อยู่ เพิ่ง rebound มาได้นิดเดียวเหลืออีกแนวต้านหนึ่ง 42,000 รอดีกว่าครับยังไม่จบขาลงนะคิดว่ายังไม่จบขาลง Chickenlader ไม่เชื่อว่า bitcoin จบขาลงแล้วนะครับ ลงเดี๋ยวต้องลงมา test กองนี้ อ่ะรอดูรอไม่เสียหายครับรอไม่เสียตังค์แต่ถ้าเข้าเลยเนี่ยเสียตังค์แน่นอน รอดูไม่เชื่อ ไม่ใช่คำแนะนำทางการลงทุนครับ